ทีมบวกครับทางน้องเฟิร์น LUNAMOON นะครับเกมที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เละเละตุ้มเฟสเลยค่ะ
เพราะนั้นก็จะเป็นในหน้าของทีมกระทะอีกครั้งหนึ่งครับที่จะได้เลือกอีก3คนครับที่จะห้ามใช้ปืนเหมือนเดิมเลยครับเอาใครดีเอ่ย
ถ้างั้นก็เอากัปตันทีมออกเลยแล้วกัน
โอ้ยโหดจัด
ไม่ตัดเธอ
อันนี้ไม่มีความเมตตาเลยนะฮะเขาขอร้องแล้วก็ตัดผ่านไปเลย
พลอยมินิเกมเมอร์ค่ะแล้วก็ลูกบาสค่ะ
ทาง LUNAMOON เนี่ยเกมนี้ก็ต้องเก็บยาเก็บระเบิดเก็บอะไรอย่างเดียวห้ามใช้ปืนนะ
ได้โปร ตอนนี้เราเล่นกันยังไง
เดี๋ยวให้เก่งโซ่นำ
เกมนี้เกมท้ายผมว่าจะแบบให้พวกพี่เล่นกันเลยอ่ะผมจะไปยิงแล้วผมไม่ไหวแล้วพี่
พี่ริว
ว่า
สามตีไปกับเก่งมีใครบ้างอ่ะ
ก็มีแก๊งพลอยมินิทีมนึงแก๊งอะไรไม่รู้อ่ะทีมอื่นยกเว้นทีมเก่งโซ่อะครับไปเจอกันที่ไปน่านทั้งหมดเลยครับถ้าฟาร์มเสร็จแล้วอะ
พี่เร็วถ้าเราแพ้เราต้องเหมือน
อะไร
เราน่าจะต้องปะแป้งด้วยนะ
ใช่
ไม่เราไม่เกี่ยวดิไอ้เฟิร์นคนเดียวดิหัวหน้าเกี่ยวอะไรผมไม่ใช่เทมเมอร์ไอ้เป็นลูกกระจอกมันอยู่
และลูกทีมอีก32คนต้องปะแป้งลงโซเชียลมีเดียของตัวเอง
หน้าเรามีคน
จะไปอยู่แถวพวกแคมป์อัลฟานะ
น่าจะพวกเราแหละ
อ๋อต้อง
ถ้าวิ่งมาจากแนว
เดียวนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่มี skin
โบสอยู่อะ
แต่จริงๆตีหนึ่งมาดักไอ ไม่เอาดีกว่าจะตายอยู่รวมกันไปแต่
ไอตรงรูนเหรอดักตรงรูนเหรอ
ใช่ครับใช่ผมเพราะว่าผมจะเดินไปฝั่งนู้นไง
ไปอยู่รูนปะพี่ริว
โอเคงั้นเราไปตรงสะพานรูนไหมครับสะพานรูนแล้วให้พวกลูกบาสอยู่ตรงนู้น
ไปเด้
เราไปอยู่แค่2ทีมเนี้ยที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้
มีคนดักตรงม้าเขียวอ่ะมีคนดักตรงม้าเขียวเปล่า
ไม่มีวะเตะ
ไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยฝั่งเนี้ยพวกฝั่งนี้เขาจะไปตีบูทแคมป์เขาจะไม่ดักขอบ
คนดูชอบไปบอกว่าวางแผนนะ
ก็ธรรมดาก็คนดูอ่ะเองก็จะไป
อย่าบอกได้
ธรรมดา
ไม่เครียดยังไม่ได้ตึงเลย
แต่พี่ฟังจากเสียงดูเหมือนเราเครียดนะเฟิร์นเหมือนเครียดเลยแหละ
พี่อาสุไว้
โอเคครับ
พี่ตรงนั้นอะบนเขาอะเป็นฝูง
เต็ม
พี่อยู่ตรงสะพานนะสะพานไปหน้านะ
อุ้ยมันไม่ใช่
พี่เลยเต็มเลยเต็มเลย
เนี่ยพี่เร็ว
ใช่รอใช่ข้ามสะพานนอนเฟิร์น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
คนละทีมนะ
น่ายิงชิบเป่งเลยว่ะพี่
โอ้โหอย่างเยอะเลยพี่ต้องโหมแล้วเลย
อยากยิงแล้วแม่แต่ไม่
ผมกระสุนเข้าไปเลยพี่ผมกระสุนเข้าไปเลยเก็บแน่นอนพี่
เก็บระเบิดเก็บอะไรอย่างเดียวห้ามใช้ปืนนะห้ามใช้ปืนนะห้ามใช้ปืนนะ
ห้ามใช้ปืนครับ
เคยเห็นไหมเคยเห็นมดป่ะมดอ่ะมันมดดำน้ำอ่ะมดดำน้ำอ่ะเด้นใหญ่เลยว่ะเด้นใหญ่เลย เลยวะ
เฮ้ยหน้าสะพานมาแล้วหน้าสะพานมานะหน้าสะพานมาเฟิร์น
โดน
thank you thank you
เขาขับรถมา
ลูกทีมอีกสองคนข้ามมานะครับมาเลยข้ามมาเลย
เฮ้ยน่ะนั่งอยู่หินตัวหนึ่งอะใครวะ
นั่งก็ฝั่งนู้นข้ามมา
Watch out!
อันนี้ไม่มี skin พี่กระเป๋าไม่มี skin กระเป๋าไม่มี skin มาฆ่าแล้วถอยออกมาก็ได้เพราะว่าเขาโถมมันทีมันโถมเยอะ
มีไฟกันอยู่ไหมครับมีที่ไหมผมจะเข้าไปรวมด้วย
พี่เฟิร์นห้ามใช้ปืนหรือเปล่า
ยังครับยังมีอยู่ครับมี
เฟิร์นห้ามใช้ปืนเฟิร์นลืม
บนไปนานมีคนวิ่งขึ้นหรือเปล่า
เอากระสุนไหมพี่เอากระสุนเขียวไหมพี่
ตรงบ้านเล็กอะ
เก็บยาไว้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 
พานกันอยู่ครับสะพานข้างไปหน้าสะพานใหญ่ครับ
ครับฮัลโหลครับ
ไปน่านใครยิงผมเนี่ย
เก่งโซ่อยู่ไหนอะใครอยู่สะพานใครอยู่สะพาน
โดนหน้าหลังตอนเนี้ย
พวกพี่อยู่กับเฟิร์นบ้านข้างสะพานอ่ะอยู่แค่สองคนแต่
พี่ริวอยู่นี่
เขาบนเขา
แต่ที่เหลือล้อมพวกพี่หมดแล้วบนเขาอ่ะ
โอเค
เอ้ยแล้วใครว่ายแล้วใครโดดว่ายน้ำอยู่ตรงสะพานเนี่ย
เอาไม่ใช่ที่เราเหรอ
ผมแล้วกันนะครับ
นี่ไง robot ตาย ไปอันนี้ตามว่าผมเคลียร์แล้วในไปน่านหมดละ
โอเคครับ
ไปนั่นหมด
พวกผมเก็บให้หมดแล้ว
อันนี้ตีเราเนาะอันนี้ตีเราเนาะ
ที่เรา
เปิดได้นี่ใช่ปะ
สะพานบนเคลียร์ไหม
ไม่เคลียร์ไม่
ฮัลโหลพี่ดันขึ้นเขาครับเราดันขึ้นเขาตรงๆเลยเดินด้วยกันเนี่ย ไป
ดันขึ้นเขาเขาไหนวะพี่ริว
ทางไปหน้ากำลังดันขึ้นเขาใช่ปะถ้าเกิดฉีกขวามาเขาจะนอนงูอยู่ทางขวา
ซ้ายพี่มาชิดบ้าน
ซ้ายละขวามันจะมั่ว
พลอยขึ้นเขาทางนู้นนะ
ขึ้นเขาซ้ายขึ้นเขา
โซ่พลอยตีเขาทางนู้น
เพื่อนเรานี่เพื่อน
ไป
เฮ้ยพี่ริวของพลอยพี่ริวตัวพลอย
ใช่อันนี้ก็เราอันนี้ก็เราพี่พลอย
พลอย
ไม่มี skin วงมาพี่
เราตีหยับซ้ายนะตอนนี้พวกเราอยู่ซ้ายแล้วนะ
มันอยู่ทางขวาเอ้า
มาดิ
คานได้หรือเปล่าผมเดี๋ยวผมซ้ำคานเดี๋ยวซ้ำอ๋อโดนแล้วใช่ไหม
เรา
งงมาก
เราห้ามแยกกันแล้วต้องอยู่ใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวมันจะมั่วแคมป์บ้านได้ปะแคมป์บ้านครับ
มันมีคนปะตีใครอยู่ในบ้าน
วงขวามีนะครับวงขวามี
ทิศ125
บ้านใครอ่ะในบ้านอ่ะ
เฮ้ยเขามี skin เขามี skin ทีม
เฮ้ยผม
เบาเลย
เฮ้ยผมอยู่ล่างบ้านนะ
แล้วตอนนี้หมดแล้วงั้นอ่ะงั้นเรารวมหมดแล้ว
ใช่เหรอไม่แล้วตรงนี้ใคร smoke
บนบ้านนะครับ
ยังไม่หมด
เฮ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้านยิงผม
อ๋อ
บนบ้านอย่ายิงบนบ้านอย่ายิงบนบ้านอย่ายิง
อันนี้ไม่มีใครปลอมตัวใช่ไหมเนี่ย
ดูตาเนี่ย
เฮ้ย
ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
เฮ้ย
ยังน็อกอยู่
พวกผม
ตัดเลยพี่ตัดเลย
ไม่เอาเป็นตะไปเอาเป็นตะไปต้องมาดึงก่อนครับดึงมาดึง
อันนี้คือเหลือแต่ทีมเราหมดเลยใช่ไหมพี่
พี่หนูเป็นคนที่โดนแบนหนูขอต่อยคนนึงดิหนูโดนแบนไม่ให้อย่ายิงหนูหนูโดนแบนไม่ใช้อาวุธหนูขอต่อยคนนึง
มาดีกว่ามาดีกว่า
สปายว่าซาน จบแล้วพี่เดี๋ยวรอเปิดกล่องวัดกันที่คะแนนเปิดกล่อง ถ้าเปิดได้กล่องแดงโอ้โหก็รู้อยู่PUBG ใครมันจะไปเปิดได้กล่องแดงวะนะโอ้พี่ตื่นเต้นว่าเปิดกล่อง หนูก็ ดวงสุดจะยอดละ ลูน่า200กล่องฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆต้องสม่ำเสมอแล้วมันยากตรงไหนรู้ป่ะพี่มันยากตรงที่แบบว่าเปิดทีละกล่องอะได้ของแดงได้175คะแนนอะก็คือชนะเลยนะ กล่องแดง175คะแนนกล่องชมพูได้25
คะแนนมาแล้วคะแนนมาแล้วไปดูคะแนน
ไปชนะ
เฮ้ย
เฮ้ยว่ะ
184เอาเรื่อง
คะแนนว่ะ
ทีมหมวกเรามันเอาอ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ทีมหมวกเรามันเอา
เปิดกล่องอีกไม่ใช่เหรอ
อย่าวันอย่าวันอย่าวัน
อย่าวัน
อย่าวันดิ โอเคครับผม
มาแล้วครับผมนี่ฮะ
ครับ
LUNAMOON ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุยเลยลุยเลย
เปิดได้เลยครับ
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาสถิตให้กับมือข้างซ้ายของหนู
ครับมันคืออะไรฮะ
มันคือยันจากวัดแขกค่ะ
โอ้โห
โอเคฮะเปิดทีละกล่องนะจ๊ะ
เปิดทีละกล่องนะไม่ค่อยเปิดนะ
ไปกล่องแรก
สติกเกอร์สีฟ้า
เรียบร้อย
สติกเกอร์แหละ
หนึ่งแต้ม
สติกเกอร์แหละครับผม
ทีเดียวเลยครับ
ไม่ช่วยอะไรเลยยันไม่ช่วยอะไรเฟิร์นเลยปัง ปังโอเคขอบคุณครับเศษคูปองสีฟ้าครับผม ว้าว
โอ้
คือกล่อง PUBG เขามีแบบสีอื่นมากกว่าสีฟ้าไหมคะพี่ คือไม่ได้แล้วหนูขอแบบว่าใส่แบบว่าขอห้อยเลยโอ้นี่หนูเปิดได้เลยเนาะเปิดได้เลย
เปิดเลยครับ
ก็คือ
เขาเล่นของอีกแล้วอ่ะ
อ๋อใช่
พันเต็มข้อมือเลยผมเห็นอยู่เนี่ย
โอเค ของฟ้า ขอบคุณครับคือวัดไหนก็คืออัญเชิญกลับก่อนเนาะกลับก่อนอัญเชิญกลับก่อนนะคะ
อ่ะโอเค
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูอยากได้ของแดงพ่อจ๋า
อย่าชนะหนู
มีปิดตาด้วยนะปิดตาด้วยนะฟ้าเหมือนเดิม
อุ้ย
อุ้ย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 ไหน
อะไร
หนูบอกเลยหนูชนะ
อะไร
ดูเลยครับ
ไม่รู้ดีเลยอยู่เพิ่ง spoil
ดูเลยครับ
เดี๋ยวจะรีบเพิ่ม25ครับผม
25คะแนนโอ้โห
bye bye หนูก็ bye bye
ทิ้งหนีอ่ะทิ้งหนีก่อน
อันนั้นชมพูใช่ไหม
เปิดได้ไงวะ
เราจะของแดง
หนูเปิดได้ไง
ไป
แปลว่าหนูเปิดท่องนะโมเหรอ
หนุ่มเวียดนามเนี่ยเขาชอบผู้หญิงทาแป้งไหม
น่าจะชอบนะพี่เขาหนูว่าน่าจะชอบนะ ทาเลยละกันงั้นหนูทาเลยหนูแพ้หนูแพ้ละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเรานำอยู่แหม
ปึ้มนี่ไงหนึ่งตัว
อุ้ยคือโอ้โห หนูขอไม่เปิดแล้วได้ไหมคะ คือไม่ได้แล้วหนูแบบ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วแบบ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขอพักการเปิดเลยละกัน
Legendary มาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
ทาแป้งก่อน
โคตรดีเลยว่ะพี่
เป็นเคล็ดว่ะ
จะเปิดกล่อง
มีเคล็ดหนึ่ง
ตอนนั้นเล่นของเราก็ต้องเล่นของบ้าง
เอาพี่กิ๊กเอาเปิดเอา
เปิดเลยนะคะ
แต้มเนี่ยเห็นป่ะพี่กิ๊ก50แต้มเนี่ยเห็นบอ
ว้ายเราเก็บม่วงหลายๆชิ้นก็พอ
โอ้ยแต่พี่เปิดกล่องม่วง5คะแนนแต่ชมพูต้องเปิดแบบ5กล่องนะถึงจะได้เท่ากับชมพูใช่ป่ะ
เหลืออีก10กล่องนะเฟิร์น5กล่องครับ
สบายสบายครับ ปิ้ง โอ้โห พี่ครับจบเกมเลยแล้วกันครับขอโทษที
เอาอีกแล้วเหรอ
ผมขอโทษ
แล้ว
จบเกมเพียงเท่านี้ครับขอโทษครับ
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวนะออกของแดงอย่างงั้นเหรอไปทำบุญอะไรมากัน
ของเวียดนามมันเฮี้ยนครับขอโทษที
โอ้
ห้ามเอ่ยชื่อครับของเวียดนามมันแรงครับ พี่กิ๊กยังอยู่ไหม
อยู่
เปิดฝาแป้งรอแล้วค่ะ
โอ้
หนูยังพอสู้ได้อยู่ไหมคะ
สูตร เกลือ
สงครามยังไม่จบพี่
สู้ได้สู้ได้
ใช่
โอเคค่ะ
คือลุ้นอะไรป่ะคือจริงๆมันมีทริคในการเปิดกล่องด้วยนะเฟิร์นอะได้ทริคจริงป่ะเขาได้ของแดงเหรอ
โอเค
จริงป่ะเขาได้ของแดงเหรอของแดงเหรอ
ม่วงอยู่
ม่วงเหรอ อ๋อ
ม่วงก็ไม่แบบ move on จากเราเลย
ม่วง ก็ไม่ทันแล้วม่วงก็ไม่ทัน
ค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
ขอโทษครับผมมันโหดไปหน่อยขอโทษครับ
หนูหน้ามูลมีอะไรอยากจะพูดถึงQueen of Pink หน่อยไหม
น้องสาวคนนี้ขอแป้งเต็มมือได้ไหมครับแล้วลูบไปเต็มหน้าได้ไหมครับผม
ได้เลย
ชนะก็พูดใหญ่เลยฮะชนะแล้วก็พูดใหญ่เลยว่ะ
น้องสาวอยากเห็น
รักแหละ
รักแหละ
สวัสดีครับขอชมการปะแป้งลีลาการปะแป้งเด็ดๆหน่อยได้ไหมครับผม พอแล้วพี่พอแล้วพี่
พอแล้ว
พอแล้วพี่หูหู
โอเค บีบแล้วโบ๊ะไปเลยเหรอ โบ๊ะเลยอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่มันนี่แหละ ดูพี่
โอ้
ทำไมทำกับพี่กิ๊กแบบนี้
มันก็สวยไปอีกแบบนะ
หนูพี่กิ๊กหนูก็สวยอยู่แล้วพี่จะแบบตรงไหนพี่กิ๊กก็สวย
ผมขอถ่ายรูปกับพี่กิ๊กครับเป็นสีแก่ช่องของผมทุกคนโพสขอจิ้มแก้มสาวหน่อยละกัน พี่กิ๊กหันหน้ามาหน่อยโหถ่ายรูปไม่หันหน้ามาได้ไง
ปกติเราไม่เกลือ
น้องกิ๊ก
รักพี่กิ๊ก
มีดวงบ่
รักพี่กิ๊กนะ
พาไปทำบุญเด้
เดี๋ยวพี่พาไปทำบุญเด้ โคตรจี้ โคตรหาเลย
แม่งอีกแล้ว
รักนะจ๊ะ
น่ารักเกิน พี่เขาน่ารักเกินอ่ะ แบบน่ารักเกินอ่ะ